สวัสดีค่ะ วันนี้แนนมีเคล็ดลับมาฝากนะคะสำหรับผู้ดูแลที่อยากจะสอบผ่านนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วสามารถสอบผ่านได้เลยค่ะ ทักษะที่1นะคะที่ทุกคนจะต้องไปสอบก็คือการวัดสัญญาณชีพค่ะ มีวัดความดัน วัดไข้ และวัดออกซิเจนปลายนิ้ว เริ่มที่เครื่องวัดความดันกันก่อนนะคะ วัดความดันนะคะ เราจะใช้เครื่องวัดความดันแบบอัตโนมัติค่ะนำที่พันแขนนะคะ สอดไปที่แขนคนไข้ เน้นนะคะ ตัวสายต้องอยู่เหนือข้อศอก 1-2 นิ้ว และสายอยู่ที่ด้านหน้า หลังจากนั้นกดปุ่มสตาร์ทได้เลยค่ะรอเครื่องทำงานและอ่านผลได้เลยนะคะ เครื่องจะอ่านค่านะคะ ก็จะได้ค่าความดัน 98 66 มิลลิเมตรประหลอดค่ะ และจะได้ค่าชีพจร 61 ครั้งต่อนาที ก็สามารถนำคำตอบนี้ไปใส่กระดาษคำตอบได้เลยค่ะ ต่อไปการวัดอุณหภูมิร่างกายจะใช้ประหลอดดิจิตอลนะคะ โดยกดปุ่มเปิดเครื่องค่ะ รอให้หน้าจอติดนะคะ แล้วนำประหลอดไปเสียบที่รักแร้คนไข้ค่ะ รอจนกว่ามันจะมีเสียงร้องนะคะ เมื่อประหลอดวัดไข้ส่งเสียงสัญญาณตี๊ดตี๊ดแสดงว่าประหลอดอ่านค่าเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถนำมาอ่านค่าได้เลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ อุณหภูมิได้ที่ 36 องศาค่ะ สุดท้ายนะคะ อีกค่าต้องเติมก็คือออกซิเจนปลายนิ้วค่ะ เราจะใช้เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะคะ โดยสามารถกดปุ่มเปิดเครื่องนะคะ ให้หน้าจอขึ้นไฟ แล้วนำไปสอดที่นิ้วคนไข้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นรอเครื่องอ่านค่านะคะ โดยค่าออกซิเจนปลายนิ้วคือตัว O ห้อยด้วย 2 นะคะ จากตัวอย่างจะเห็นว่าค่าออกซิเจนได้ 98% ทักษะที่ 2 นะคะ เป็นการเช็ดตัว อย่างแรกเลยค่ะ เช็คอุปกรณ์ให้ครบนะคะ กระมัง 2 ใบ ผ้าเช็ดตัว 2 ผืน เสื้อและสบู่ค่ะ ในทักษะนี้นะคะจะมีจุดให้คะแนนที่สำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ 1 เลย อย่าลืมใช้ผ้าเช็ดตัวปิดผู้ป่วยไม่ให้เปิดเผยนะคะ 2 เช็ดจากด้านบนลงสู่ด้านล่าง ข้อ 3 ผ้าเช็ดตัวนะคะ จะต้องไม่ขยุมค่ะ ให้พันผ้าไว้ในมือตลอดเวลานะคะ หลังจากเราพันผ้าไว้ในมือแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนเริ่มเช็ดตัวได้เลยค่ะ ข้อให้คะแนนข้อที่ 4 นะคะ เวลาจะเช็ดตัวด้านหลังอย่าลืมค่ะ ตะแคงคนไข้เข้าหาตัวเราเองนะคะ และเริ่มทำการเช็ดด้านหลังได้เลยค่ะ หลังเราจากเช็ดด้านหลังและเช็ดบริเวณก้นเรียบร้อยนะคะ ข้อ 5 สุดท้ายค่ะ เราจะใส่เสื้อและใส่ผ้าอ้อมนะคะนำผ้าอ้อมวางและสอดด้านหลังได้เลยค่ะ นี่นะคะใส่เสื้อนะคะ สอดชายเสื้อและผ้าอ้อมเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งหลังจากนั้นหงายคนไข้กลับไปนะคะ และตะแคงอีกหนึ่งข้าง ดึงชายเสื้ออีกขึ้นมาและนำผ้าอ้อมออกมาจาก ยายโทษนะคะ เราก็ใส่ผ้าอ้อมนะคะ เท่านี้เองค่ะหลังจากเราใส่ผ้าอ้อมและใส่เสื้อเราก็จะได้คะแนนการเช็ดตัวแล้วค่ะ ทักษะที่ 3 นะคะเป็นการทำกายภาพบำบัดค่ะโดยการกายภาพบำบัดจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะคือส่วนแขนกับส่วนขาค่ะส่วนแขนจะมีด้วยกัน4ท่าส่วนขาจะมีด้วยกัน4ท่าเช่นเดียวกันส่วนแขนท่าที่ 1 ยกแขนขึ้นลงค่ะจับข้อมือประคองข้อศอกแล้วยกแขนคนไข้ขึ้น และลง ขึ้น และลง ท่าที่ 2 กางแขนหุบแขน กาง หุบ กาง แล้วก็หุบแขนค่ะท่าที่ 3 งอเหยียดข้อศอกค่ะจับที่ข้อมือคนไข้ประคองหัวไหล่แล้วดันแขนขึ้นไปงอข้อศอก กางข้อศอกออก หุบข้อศอก กางข้อศอกท่าที่ 4 ค่ะเป็นการบริหารนิ้วมือโดยการกำแบนะคะแบ่งนิ้วมือออกเป็น2ส่วนค่ะคือส่วนของนิ้วโป้งและส่วนของ4นิ้วที่เหลือนะคะบริหารส่วนของนิ้วโป้งก่อน กำเหยียดออก กำและเหยียดออกหลังจากนั้นให้บริหาร4นิ้วที่เหลือโดยการกำนิ้วโป้งไว้แล้ว กำ4นิ้วที่เหลือ ยืดออก และกำลงค่ะ การกายภาพส่วนขานะคะท่าที่ 1 ยกขาขึ้นลงค่ะสอดมือไปที่บริเวณข้อเท้าอีกมืออีกหนึ่งข้างอยู่ที่ข้อเข่าแล้วยกขาคนไข้ขึ้นนะคะ ขึ้นและลงนับ 1 ขึ้น และลงนับ 2 ท่าที่ 2 ค่ะกางขาหุบขาสอดมือไปใต้ข้อเท้าและใต้ข้อเข่ากางขาออกค่ะ และหุบขาเข้านับ 1 กางขาออก หุบขาเข้านับ 2 ท่าที่ 3 เป็นการงอเหยียดข้อเข่าค่ะใช้มือสอดไปใต้ข้อเท้าและใต้ข้อเข่าหลังจากนั้นประคองขาขึ้นแล้วงอเข่า ให้เข่ามีลักษณะตั้งฉาก 90 องศาหลังจากนั้นเหยียดขาออกค่ะ นับ 1 ยกปลายเท้างอเข่า 90 องศา แล้วเหยียดขาออกนับ 2 ค่ะท่าที่ 4 กระดกข้อเท้าขึ้นลงค่ะ นำมือไว้ที่ส้นเท้าปลายเท้าอยู่ที่บริเวณแขนมืออีกข้างจับข้อเท้ากดไว้ไม่ให้เท้าลอยแล้วกระดกข้อเท้าขึ้น กระดกข้อเท้าลงนับ 1 กระดกข้อเท้าขึ้น กระดกข้อเท้าลงนับ 2ในฐานกายภาพนะคะขอให้ทุกคนทำส่วนแขน4ท่าและส่วนของขา4ท่าโดยแต่ละท่าทำท่าละ3ครั้งค่ะ ทักษะสุดท้ายนะคะเป็นการเคลื่อนย้ายคนไข้ลงรถเข็นและการใช้ walker ค่ะการเคลื่อนย้ายคนไข้ลงรถเข็นเริ่มจากเปลี่ยนจากท่านอนเป็นท่านั่งข้างเตียงนะคะในท่านอนเริ่มจากตั้งขาขึ้นมาค่ะในฝั่งตรงข้าม มืออีกข้างพาดมาที่หน้าอกนะคะ ประคองหัวไหล่และสะโพก หลังจากนั้นดึงคนไข้มาค่ะ ให้อยู่ในท่านี้นะคะ เมื่อตะแคงคนไข้แล้วนำส่วนขาลงก่อนนะคะ ให้เลยปลายเตียง เท้าเลยปลายเตียง หลังจากนั้นมือกดสะโพกไว้ที่เดิม แล้วใช้มืออีกหนึ่งข้าง สอดไปใต้ลำคอคนไข้ พร้อมประคองยกคนไข้ขึ้นค่ะ หลังจากพาคนไข้นั่งข้างเตียงค่ะ จอดรถเข็นทำมุม 45 องศา อย่าลืมล็อกล้อที่รถเข็นด้วยนะคะ หลังจากล็อกล้อแล้ว ให้พี่ๆทุกคนประคองขาคนไข้ไว้หนึ่งข้าง โน้มตัวคนไข้มาด้านหน้า พร้อมให้คนไข้กอดคอเราค่ะ หลังจากนั้นจับที่ขอบกางเกงบริเวณเอวนะคะ จับให้แน่น ส่งสัญญาณถ้าคนไข้พร้อมแล้วเริ่มยกได้เลยค่ะ คุณยายขึ้นรถเข็นนะคะ กรณีคนไข้นั่งไม่เต็มรถเข็นนะคะ ให้ทำการสอดมือไปจับข้อมือคนไข้โดยสอดไปใต้รักแร้ทั้งสองข้าง แล้วจับที่ข้อมือ กอดอกแล้วยกคนไข้ขยับเข้ามาค่ะ หลังจากคนไข้นั่งเรียบร้อยแล้ว ยกขาคนไข้วางไว้ที่พักเท้านะคะ อีกหนึ่งอุปกรณ์ก็คือการเคลื่อนย้ายนะคะ ก็คือ walker ค่ะ พาคนไข้นั่งข้างเตียงเช่นเดิมนำ walker มาวางไว้ด้านหน้าของคนไข้ ชิดเตียงเลยนะคะ หลังจากนั้นให้คนไข้จับที่ walker ค่ะ พี่ๆทุกคนกด walker ไว้ด้านหน้านะคะ ส่วนมืออีกหนึ่งข้างใช้ประคองและช่วยพยุงบริเวณด้านหลัง จับที่ขอบกางเกงด้านหลังนะคะ เพื่อช่วยพยุงให้คนไข้ลุกขึ้นยืนได้ หลังจากนั้นบอกคนไข้ให้ลุกขึ้นยืนนะคะ คุณยายยืนขึ้นนะคะ 1 2 3 อึ๊บ กรณีถ้าเราจะเริ่มเดินข้างไหนที่อ่อนแรงให้ก้าวขาข้างที่อ่อนแรงไปก่อน แล้วตามด้วยข้างที่มีแรง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าโจทย์บอกว่าอ่อนแรงข้างขวานะคะ ให้ทำการยก walker และตามด้วยขาข้างขวา แล้วขาข้างซ้ายค่ะ คุณยายยก walker ค่ะ ก้าวขาขวา ตามด้วยขาซ้ายค่ะ ยก walker ค่ะ ก้าวขาขวา ก้าวขาซ้ายค่ะ ขณะที่พาคนไข้เดินอย่าลืมนะคะ จะต้องพยุงด้านหลัง ประคองเสมอ และกด walker ด้านหน้าช่วยคนไข้เสมอนะคะ สำหรับใครที่ดูจบแล้วนะคะ อย่าลืม add ไลน์ไปนัดวันทดสอบกับแอดมินได้เลยค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube Health at Home นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ